ครับและตอนนี้นะฮะเหล่าเดอะสตาร์ก็พร้อมกันแล้วครับไปพบกับเดอะสตาร์กันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับยังไงต่อดีนะครับ
ก็แนะนำตัวทีละคนเลยคือให้ทางบ้านรู้จักอีกทีหนึ่งนะฮะ
ครับผม
น้องใหม่
ผมครับเต้เดอะสตาร์สิบครับ
ครับกั้งเดอะสตาร์สิบครับ
ค่ะสมายเดอะสตาร์แปดค่ะ
ครับดิวเดอะสตาร์สิบครับ
ตามเดอะสตาร์เจ็ดครับเฮ้ยผ่านไปเลยด้วยไม่แก้ด้วย
ครับผม
ไม่มีใครแก้ให้เลยอ่ะ
อะไรครับ
เดอะสตาร์สิบอ่ะ
อะไรกัน
อ๋อเนียนเนียนแต่จนรู้สึกผิดเองต้องแก้เองอ่ะ
ครับผม ten Years of Love นะครับ The Star in Concert นะครับกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะฮะได้ข่าวว่าล็อตแรกนี่ขายหมดแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อย
ครับผมนะฮะเราจะขายล็อตต่อไป
พี่ดิวแล้วครับ
อยากจะบอกว่ามีเรื่องน่ารักน่ารักมาเล่าให้ฟังคือว่าการซื้อบัตรเนี่ยคือพวกเราเดอะสตาร์เป็นเป็นครอบครัวแต่ว่าแฟนคลับของเราก็เป็นครอบครัวเหมือนกันเขามีแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะว่าเออบ้านดิสเนี่ยซื้อที่นี่นะบ้านคนนี้ซื้อที่นี่นะอย่าไปที่เดียวกันเดี๋ยวมันจะหมดแล้วไม่พอกับจำนวน
ต้องไปแบ่งกันไปนะ
เดี๋ยวมันจะชนกันขนาดซื้อบัตรต้องมีการวางแผนกันด้วย
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับ
ไม่ธรรมดาครับมาวันนี้ครับเราอยากจะให้ขายคอนเสิร์ตกันหน่อยแต่ว่าไม่ธรรมดาเราไม่มีคำถามให้ครับให้คนละสิบห้าวินาทีช่วยกันพูดเรื่องคอนเสิร์ตเพราะครอบครัวเดียวกันต้องช่วยกันรู้ใจกันอยู่แล้ว
ครับ
ถูกไหมครับเริ่มจากพี่ดิวเลยแล้วกัน
พี่ก่อนเลยนะครับวิจับเวลายังมาจับยังจับยัง
ครับ หนึ่งสองสามครับ
ครับผมสำหรับคอนเสิร์ต ten Years of Love The Star in Concert ของเรานะครับกระแสตอบรับการซื้อบัตรเนี่ยดีมากๆจนต้องเพิ่มรอบวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนอีกหนึ่งรอบครับผม
อ่า
อันนี้ผมใช้
เวลาได้ดีมากครับพี่ดิว
ครับดีครับ
ต่อไปครับให้พี่ตูมตามครับผม
ครับ
สาม สอง หนึ่งมา
และสำหรับนะครับคอนเสิร์ตของ The Star ten Years of Love นะครับคุณจะได้พบกับศิลปิน The Star ครบถึง ห้าสิบ คนนะฮะที่คุณรักและชื่นชมนะครับเราจะได้พบกันและก็จะได้มาร่วมอยู่ในครอบครัวเดียวกันอย่างมีความสุขนะครับผมไปเจอกันนะครับ
เป๊ะ
ต่อไปให้คุณสมายแล้วกันครับ
ครับ
อ่ะสาม สอง หนึ่งมา
ค่ะได้รับรองนะคะทั้งหมด ห้าสิบ ชีวิตอย่างเรามารวมตัวกันทั้งทีรับรองต้องมีโชว์พิเศษค่ะอะไรจะเกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะใครอาจจะมา feat กับใครมา feat กับใครอย่างนี้ต้องรอชมเลยค่ะ
เก้าอี้ผมก็เด้งอย่างเงี้ย
ต่อมา
ให้สมายก็เด้งเลย
ต่อมาให้น้องดีตรงนี้บ้างดีกว่านะครับอ่ะสาม สอง หนึ่งครับ
ค่ะเมื่อเดอะสตาร์มารวมตัวกันแบบนี้แล้วที่แน่นอนเลยก็คือคุณภาพของเสียงคุณภาพของการ perform และรับประกันได้เลยว่าเพลงเพลงที่เราจะเอามาร้องเนี่ยเพราะแน่นอนค่ะเพราะว่าครั้งนี้เดอะสตาร์ตัวเป้งๆทั้งนั้นเลยที่จะรวมตัว
เป้งๆตัวเป้ง
เช่นเดิม
อันนี้หมายถึงขนาดตัวขนาดเสียง
กินเยอะกินเยอะ ตัวใหญ่
อ่ะต่อไปให้คุณกั้งครับ
ครับผม
หนึ่งสองสาม
ครับผมเรื่องร้องนะฮะดีแน่นอนครับ แต่ว่าเรื่องเต้นไม่แพ้กันนะฮะเรามีตัวเก่งๆเยอะครับ อย่างพี่อย่างพี่ฮั่นใช่ไหมครับพี่แกรนก็จะมานะครับผมแล้วก็พี่แกงส้มต่างๆครับ เรามีท่าเต้นมากมายที่ทุกคนอาจจะเห็นว่าพี่โดมอาจจะมาเต้นก็ได้อะใครจะไปรู้ แล้วเจอกันครับ
เป๊ะเป๊ะ
โอเคครับ
ตัวเต้นตัวเป้งๆเหมือนกัน
โอ้ยไม่ไม่ครับ
คือกินและอิ่ม
ตัวเป้ง
สุดท้ายคุณเต้นะสุดท้ายคุณเต้นะครับพร้อมไหมครับ
มา
มาสามสองหนึ่ง
ครับสำหรับวันแสดงนะครับวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับสามารถซื้อบัตรได้แล้วครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ ซื้อกันได้ครับวันนี้มีขายแล้วครับไปซื้อกันนะครับแล้วเจอกันครับ
เรียกว่าเขาพูดหมด เขาได้เขาพูดเนื้อหาหมดแล้วแต่ว่าเวลาไม่หมดอย่าใช้ให้คุ้มนะ โอเคครับ
นะฮะตอนนี้นะฮะเราไปฟังเอ่อ เอ็ม วี เพลงของพวกเขากันดีกว่านะครับในโปรเจกต์ ten Years of Love นะครับ The Star นะครับกับเพลงที่ชื่อว่ารักของฉันนั่นคือเธอครับ
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับนะครับไปแล้วขอบคุณทุกคนมากนะครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ดูกันเยอะๆครับผม